สวัสดีค่ะ คุณแม่ชื่อหน่อยนะคะ นิรัชราเบญจนิรัติศัยค่ะ ครอบครัวก็เป็นครอบครัวของข้าราชการ คุณพ่อก็คือสามีก็เป็นข้าราชการนะคะ ลูกชายนะคะ แล้วก็หลานนะคะ เนื่องจากว่าเอ่อตอนนี้เกษียณอายุราชการมาแล้ว อยากจะทำบ้านอีกสักหลังหนึ่งในฝันที่เน้นในเรื่องของเอ่อความเป็นมาตรฐานและความมั่นคงนะคะ เพื่อสำหรับไว้พักผ่อนด้วยค่ะ ที่เราตัดสินใจเลือกบ้านแบบนี้ก็เพราะว่าน่าจะเป็นไลฟ์สไตล์ของเราที่เราชอบบ้านที่มีสไตล์ทรง Classic นะคะ ถามคุณพ่อคุณพ่อก็เลยบอกว่าที่สุดแล้วก็ชอบแบบ Classic กันลูกก็เลยบอกว่าอ่างั้นเราเลือกแบบ Classic Pine สี่หนึ่งศูนย์ค่ะ เนื่องจากว่าที่บ้านเราเนี่ยมีบ้านข้างๆเนี่ย สร้างด้วยบริษัทซีคอน เราเดินไปดูเราก็เห็นว่าเออบ้าน เนี้ยสร้างมาห้าสิบกว่าปีแล้วนะคะ แต่บ้านเขาไม่มีทรุดเลยโครงสร้างเขาแน่นมั่นคงมาก บริษัทซีคอนเนี่ยก็ไปออกบูธเราก็ เข้าไปหาข้อมูล จากการไปสอบถามไปดูข้อมูลต่างๆเนี่ยเราก็เห็นว่าซีคอนเนี่ยได้ให้ข้อมูลที่หลากหลาย คนที่ติดต่อประสานงานจนตลอดจนถึงผู้บริหาร สร้างความมั่นใจให้กับเราแล้วก็มีอัธยาศัยไมตรีที่ดีนะคะ ค่ะมุมโปรดของเราที่เรามักจะ ได้อยู่ร่วมกันนะคะ ก็คือมุกด้านหน้ามีสระว่ายน้ำ มีน้ำพุนะคะ แล้วก็มีม่านน้ำสิงโต ห้องรับแขกนะคะ แล้วก็มุมต่อไปก็จะเป็นด้านของทาง โต๊ะอาหารห้องนั่งเล่นนะคะ ซึ่งอยู่ทางมุมกลางบ้านตรงนู้น และอีกมุมสุดท้ายของคุณแม่ที่คุณแม่ชอบมากก็คือห้องพระ แน่นอนที่สุดความประทับใจที่ดิฉัน มั่นใจมากก็คือว่าซีคอนเนี่ยมีความเป็นมืออาชีพ มีความเป็น มาตรฐานที่สำคัญที่สุดก็คือพนักงาน นะคะ ในทุกระดับ น่ารักมาก ในการติดต่อประสานงานติดต่อง่ายมากค่ะ โดยเฉพาะดิฉันเป็นคนที่จะโทรถ้ามีข้อสงสัยหรือมีอะไรเรากลัวลืมนะคะ เราก็จะติดต่อเลย ไม่ว่าจะเป็นในเวลาทำการหรือไม่ทำการ สามารถติดต่อได้นะคะ อย่างน้องๆที่เป็นวิศวกรเนี่ย บางทีเราอยากสร้างสิ่งที่เราอยากตัดออก เราบอกว่าเนี่ยไม่เราไม่มีได้ไหม เรารู้สึกว่ามันไม่สวย น้องเขาบอกว่าอันนี้ถ้าไม่มีไม่ได้นะคะ อันนี้อันตราย เขาจะบอกเราเลย เขาดีมาก พนักงานก็คือว่าอะไรที่ไม่ได้ ถ้าเหนือระดับการตัดสินใจ เขาก็จะแจ้งระดับบนให้มาคุยนะคะ ถ้าเกิดใครถามเราเนี่ยเรายินดีเลยบอกว่า บริษัทนี้มีความเป็นมืออาชีพ มีความเป็นมาตรฐานนะคะ แล้วก็ เขาจะไม่มาสร้างปัญหาหรือจะไม่มาทะเลาะกับลูกค้า เขายินดีที่จะสร้างความพึงพอใจให้กับเรา เพราะฉะนั้น เรา เลือกซีคอนแล้วเราสบายใจได้ค่ะ ทุกอย่างก็คือซีคอนเขาสามารถตอบสนองและรับ เราซึ่งเป็นลูกค้าให้เกิดความพึงพอใจได้สูงสุดและได้บ้านที่มีคุณภาพบ้านที่ดี มีความมั่นคงมากค่ะ